จัดไปครับเสียแป้งเรา เอาหัวหยังหัวหยัง
รถห้องคือบ่มีไฟใส่คือเขาวะ
พร้อมแล้วครับสำหรับการประชัน นักดนตรีของเราพร้อมหรือยังครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตีมอยู่
ฮะ
ไอ้เจ้าอยู่
โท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  โอ้เอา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 
เป็นเป็นมือ percussion ที่หล่อที่สุดในวง
อะไร
ฉายาฉายาอะไรนะพี่เข้ม
อาจารย์แซก แอลสถานโลกี
<laughs> เอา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 
อย่าพูดพร่ำทำเพลงคุณนุกคุณว่ามาเลย
อะไรครับ
คุณจะเจอกับน้องปายสักสามผลงานเพลงไหม
เจอทั้งคืนก็ได้
มันใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอ้ย
ถ้าถ้าคนกินเยอะขนาดนี้เอาถึงเช้าไปเลยไหมข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณเกรงใจรถของผมบ้างนะครับ
อะไร
พร้อมหรือยังครับเรา สายนางฟ้าใช่หรือเปล่า โอ้ไม่นางฟ้าแล้วทีนี้
เอางี้บนนี้ไม่มันไม่สนุกผมว่าเอาข้างล่างดีไหมหรือเอาข้างบน อ่ะให้คุณเลือกคุณนุก
อะไรนะ ให้ผมเรียกว่าเอาตรงไหนใช่ไหมพี่ พี่แปง
ไม่ไม่ไม่ถึงไปร้องเพลงข้างล่างหรือข้างบน
พี่แปงคุณคุณหยุดพูดไป
อะไร
พี่แปงครับให้ผมเลือกว่าเอาตรงไหนใช่ไหม
อ่ะให้พูดมา
เอาบนเตียงได้ไหมล่ะ
นั่นไง พี่แปงไม่ช่วยอะไรผมเลย
เอางี้ก่อนที่จะไปเตียง
ครับ
มาเอาฟอร์ข้างหน้าดีกว่าดีไหมมา
โอเค โอเค
ลงมาเล
มา
ย
พอกับพี่เข้ามาด้วยพอกับพี่
ผมก็ไม่กลัวเหมือนกันแหละ ได้ได้ครับ ฮะ
สวัสดี
อยู่ไหนอยู่ไหน คุณอยู่ไหนคุณนางฟ้าคุณอยู่ไหนคุณลงมาหาผมเลย เฮ้ยเฮ้ยผมเก็บไปแล้วนะ
ฮะ เส้นแบ่งแยก
ครับ
อย่าเพิ่งเข้ามาสิอย่าเพิ่งลุกล้ำเข้ามาเข้าไปอยู่ป้ายคุณก่อน เข้าไปอยู่ป้ายคุณก่อน
สายเจาะครับ
ฮัลโหลโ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 ล
เอางี้ผมเป็นกรรมการ ถึงผมผมจะอยู่เป็นที่ปรึกษาน้องปายก็ช่างแต่ผมจะเข้าข้างน้องปายวันนี้
ครับ ฮะ
เข้าข้างน้องปายเลยล่ะออกหน้าออกตาด้วย
อะไรวะ
ทีมคุณมีใครบ้าง
ผมมีพี่เข้มเนี่ยพี่เข้มครับ
อ่ามีใครอีก
แล้วก็นี่พี่สองคนนี่
ใครอีก
ฮะพี่เจ๊อุ่นด้วย
ใครอีก เจอุ่นลงมา
เราหายโตด้วยนี่เราหายไปใส่บุนี่
เจอุ่นลงมาตอนนี้อ่าน้องปาย
เอ้าเอ้า เราจะสู้เขาได้ไหมครับเราจะสู้เขาได้ไหม
ตอนนี้
สบายมากสำหรับน้องนุก
ตอนนี้ผมมีพี่เข้มเจ๊อุ่นแล้วก็
อ่ะเข้ามาเข้ามา
แล้วก็พี่ต่อโอ้
เอางี้ส่งตัวแทนเข้ามาเป่ายิงฉุบใครจะได้เริ่มเกมนี้ก่อน ไปน้องไป
ผมเอง คุณเชื่อไหมว่า ผมเป่ายิงฉุบอย่างไรผมเบิ้งตาเขาแล้วผมชนะเขาตลอดเลยเลย เอา
ขี่โกงครับ
<laughs> ผมยังไม่ได้นับเลยผมต้องนับก่อน
อ้าวให้ให้พี่แปงเป็นคนนับ
อันนี้เลย สาม
เอา เอาเนี่ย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  นับหนึ่งถึงสามก่อน นับหนึ่งนับหนึ่งถึงสามมาลงสิ
อ่าหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณทำงี้ไม่ใช่เหรอ ขวานมันก็ต้องขวาน
เอาพอละไม่นุกแพ้ครับนุกนุกแพ้นุกแพ้ครับผมเป็นกรรมการนุกแพ้ครับห้ามต่อ
ขวานมันต้อง มีดมีดไม่ใช่เหรอ
อันนี้น้องไปให้โจทย์
ครับ
คุณนุกเลยครับ สำหรับรถแห่สายเจาะคุณนี่คุณจะเจ๋งขนาดไหนมาเจอรถแห่นางฟ้าของน้องปายนะครับอ่ะ
นะครับล้างหน่อยนะรถล้างหน่อยนะ
เอาดีบออก พร้อมแล้ว โอ้ ป๋าพร้อมแล้วบอกครับ ห้าสี่สามสองไป
คุณจะให้ผมทำอะไรเนี่ย
โลโลโล
ฮะ
ดูเอลสิดูเอลสิดูเอลสิ เออเออเออ อันนี้ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมทางผมมีแต่เถิกๆจังเลย
นี่ไง ผมสีฟ้านี่ โอ้โอ้ เมา เมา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 กันหรือยังเอ่ยเจ้า
Let's go!
เอาปะเต